อันนี้คือ ความสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์เหมาะสมแล้วเนี่ย พอได้สมควรแก่เวลา1 ปี 1 ปีนิดๆนะคะรากเต็มเปี้ยเลย นะคะ อนุบาลถามบางคนถามว่าอนุบาลไว้6 เดือนได้ไหมได้นะคะขอให้มี ใบแท้ออกนะคะคือใบขนนกเนี่ยออกก็ถือว่าได้แต่ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ต้นพันธุ์อายุขนาดเท่าไหร่นะคะความสำคัญอยู่ที่หลุมนะคะการเตรียมหลุมจะต้องได้1 ปีนะคะถ้าเตรียมแบบเต็มรูปแบบแต่ถ้าจะเอาแบบลัดขั้นตอนก็ต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพเข้าช่วยนะคะก็จะใช้อยู่ประมาณ100 ถึง 120 กิโลต่อต้นนะคะเพราะว่าเขาจะต้องกินเยอะนะคะใช้ปุ๋ยเยอะจะเห็นไหมคะว่า ไม่มีดินแล้วนะคะ ที่เรา รอเพื่อให้หลุมคือเป็นปุ๋ยได้อย่างสมบูรณ์นะคะพวกสารชีวภาพต่างๆที่เราใส่ไปพวกฟางพวกขี้ไก่อะไรต่างๆเพื่อให้มันเปลี่ยนเป็นปุ๋ยที่เห็นได้เห็นไหมคะว่า ของเราแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะของที่อื่นเนี่ยคุณจะครบปีหรือครบ2 ปีคุณก็จะต้องเห็นดินนะคะเพราะดินมันจะไม่ย่อยสลายมันจะไม่หายไปไหนนะคะเพราะว่าพืชเนี่ยจะเอาแต่สารอาหารที่มีอยู่ในดินเอาไปใช้ นะคะก็จะเหลือดินให้เราเห็นแต่ของเรานะคะคุณจะไม่เห็นดินเหลืออยู่เลยที่เห็นนี่ก็คือปุ๋ยที่เราเติมเข้าไปที่ดำๆนี่คือปุ๋ย ที่เราจะต้องเติมให้เขาตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นในนี้คือรากทั้งหมดบางคนบอกว่ารากมันขดอยู่นานมันจะเสียไหม อินทผลัมนะคะรากไม่เหมือนกับพืชชนิดอื่นๆที่เรารู้จักในประเทศไทยถ้าดูนะคะมันจะลง มาข้างล่างก่อนทั้งหมดเลย นะคะถ้ากล้องซูมนะคะมันจะลงมาข้างล่างก่อนทั้งหมดเลยแล้วก็รากแก้วเส้นใหญ่ๆนี่จะลงไปดิ่งไปหาน้ำให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็รากฝอยก็จะวิ่งหาอาหารไปพร้อมๆกันมันจะไปเหมือนกล้วยไม้นะคะมันจะชอนชัยไป นะคะเพราะฉะนั้นพอเราลงปุ๊บเนี่ย ประมาณ2 อาทิตย์รากที่อยู่ขดอยู่ข้างล่างนี่จะยืด จะเห็นอย่างที่อิทเคยบอกว่า1ใบคือ1รากเพราะฉะนั้นถ้าใบมันยังเขียวอยู่แล้วคุณไปตัดนะคะคุณตัด1ใบเท่ากับทำลาย1ราก นะคะอันนี้คือทางแลบบอกมาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าต้นไม้น่ะใบจะแห้งจะเหลืองจะอะไรก็ช่างมันถ้ามันยังเขียวอยู่ก้านยังเขียวอยู่จะไม่ตัดนะคะเพราะถ้าตัดปุ๊บรากมันกระทบกระเทือน นะคะเพราะฉะนั้นจะปล่อยให้มันแห้งอย่างนั้นไปบางคนบอกมันเป็นอะไรไหมมันไม่เป็นอะไรนะคะถ้ามันเป็นใบล่างเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นไปตามอายุหรือมันอาจจะแก่เร็วเพราะว่าขาดสารอาหารบ้างขาดน้ำบ้างนะคะทีนี้เราก็มาดูการปลูก ใส่ลงไปเลยนะ เสร็จแล้วดินลงไป ต้องหาไม้ช่วยนะถ้าลมแรงขนาดนี้นะเนี่ยเอาแค่ชนรากนะ เห็นไหมคะ เอาแค่ชนรากแค่นี้นะไม่ถมโคนนะเพราะบางคนปลูกจะถมอยู่นี่เลย เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้เพราะมันจะไม่โตเลยมันจะขยายออกข้างไม่ได้ มันจะต้องแทงรากใหม่แล้วมันก็จะขยาย อาจจะช่วยพยุงมันด้วยการอัดดินเข้าไปตรงคอมันเนี่ยแน่นๆนิดนึง นะตบแถวนี้ให้แน่นนิดนึง จะไม่ปลูกให้เสมอดินจะไม่ปลูกให้เสมอดินจะไม่ปลูกให้พอดีกับดินนะ เพราะว่าถ้ามันปลูกให้เสมอดินปุ๊บเวลาดินมันยุบตัว ถ้าดินลักษณะเนี้ยเนี่ยดินเหนียว ให้ใช้ยิปซัม ช่วยตัวทำละลายให้มันไม่ให้มันเหนียวนะคะเพื่อให้มันร่วนซุย อีกตัวหนึ่งที่มันจะช่วยทำให้ดินร่วนซุยได้ดีก็คือปุ๋ยชีวภาพ นะคะหลีกเลี่ยงใช้เคมีถ้าเป็นปุ๋ยเคมีให้เป็นปุ๋ยเกล็ด นะคะเพราะว่าปุ๋ยกระสอบเนี่ยมันจะมีสารฟิลเลอร์มันทำให้ดินแข็งและดินเสีย และดินเป็นพิษด้วยนะคะ ถ้า แทงยอดใหม่นะคะแล้วเห็นตัวเนี้ยขึ้นมาเยอะๆนะคะยิ้มได้เลยสมบูรณ์แข็งแรงแต่ถ้ามันแทงยอดใหม่แล้วไม่มีไอ้นี่เลย ให้พึงระวังว่ามันไม่สบายแล้ว แล้วใบมันจะไม่ยาวด้วยใบมันจะสั้นๆนั่นคืออาจจะเป็นโรครากเน่า แต่ถ้าถึงกับเป็นโรคโคนเน่าโรคโคนเน่าเนี่ยมันจะไม่เป็นตอนอายุเท่านี้ มันจะแฝงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนต้นโตใหญ่ ประมาณปีกว่าๆแล้วมันก็เน่า ถอดยอดเลยเหม็นมาก นะโรคโคนเน่าแต่ถ้าโรครากเน่าพวกนี้ใบจะสั้นหดหงิกงอ นี่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของเขา